Isuzu D-Max Blue Power นวัตกรรมที่เปลี่ยนชีวิตคนไทยให้แรงสะใจ พลังแรงสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า
ตางเข้านักขึ้นดอยได้สบาย
ด้วยแรงบิดสูงสุด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร
ผมมั่นใจ Blue Power ครับ
คุณล่ะ พร้อมที่จะเปลี่ยนสู่ความแรงใหม่ หรือยัง Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก
ครั้งแรกที่ระบบเตือนการชนด้านหน้าตรง มีใน Eco Car New Mitsubishi Mirage Be More
มีสไตล์ไม่เคยเปลี่ยน ใหม่ Suzuki Swift สไตล์จองและรับรถวันนี้ รับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งที่งานมอเตอร์โชว์และโชว์รูม Suzuki ถึง สาม เมษายนนี้
ทำไมต้องเหมือนเหมือนกัน อย่าใช้เวลากับการวิ่งตามคนอื่น จะห่วงอะไรถ้าเป็นทางที่เลือกเอง
Follow no others.
เป็นในแบบที่ไม่ตามใคร New เอ็ม จี จี เอส
เลือกฟิล์มก็เหมือนเลือกคู่
พี่แน่ใจนะว่าเลือกฟิล์มอะไรก็ได้
ไม่ครับ ผมเลือกฟิล์มลามิน่าครับ
เลือกฟิล์มให้ดี เพราะต้องอยู่กันไปอีกนาน เจาะจงลามิน่า ฟิล์มคุณภาพยอดนิยมของผู้ใช้รถกันร้อนกัน ยู วี ได้จริง
นี่คือ Civic Turbo อาร์ เอส ขุมพลังความแรง Spirit แห่งเครื่องยนต์ วี เทค Turbo All New Civic
Isuzu D-Max Blue Power พลังแรงสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร
แรงขึ้นนักตุกกุ้งได้เต็มทายผมวิ่งตามรอบได้มากขึ้น
Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก
Yamaha M-Slash Slash Your Darkness.
มิติใหม่ของรถอเนกประสงค์ ความสะดวกสบายเหนือระดับ โดดเด่นด้วยดีไซน์ทันสมัย อีกขั้นแห่งสุนทรียภาพ เทคโนโลยีเปิดทุกมุมมอง The New Hyundai เอ็ม พี วี Series The Superior Experience.
Isuzu D-Max Blue Power พลังแรงสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ด้วยแรงบิดสูงสุด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร
ตาเข้านักขึ้นดอยได้สบาย
Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก Isuzu D-Max Blue Power พลังแรงสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ด้วยแรงบิดสูงสุด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร
ทั้งแรง ทั้งประหยัด แถมเงียบสุดๆ
Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก
คุณยังจำเพื่อนคนนี้ได้ไหม ลามิน่าฟิล์ม
ขอเธอไว้ใจฉัน เธอเป็นที่หนึ่งในใจฉัน ตลอดไป
ลามิน่าฟิล์มเพื่อนที่ดีตลอดไป
ตำนานแห่งวงการมอเตอร์สปอร์ต นิสโมจากนิสสันครองแชมป์ซูเปอร์ จี ที มากที่สุด ถ่ายทอดสู่ Almera Nismo Performance Package สัมผัสด้วยตัวคุณเองที่มอเตอร์โชว์และโชว์รูมนิสสันทั่วประเทศ
สปอร์ตทุกองศา Hilux Revo ที อาร์ ดี Sportivo ใหม่หนึบขึ้นอีกขั้น ด้วยนวัตกรรมช่วงล่าง ดี ซี เอส หนึบเร้าใจ สไตล์สปอร์ต ต้อง Hilux Revo ที อาร์ ดี Sportivo ใหม่
ใหม่ Isuzu X Series หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power Power up your X Life.
คุณยังจำเพื่อนคนนี้ได้ไหม ลามิน่าฟิล์ม
ขอเธอไว้ใจฉัน เธอเป็นที่หนึ่งในใจฉัน ตลอดไป
ลามิน่าฟิล์มเพื่อนที่ดีตลอดไป
วันนี้ผมจะทำสิ่งพิเศษสำหรับคนพิเศษ ควบคุมทุกสิ่งได้ในแบบที่ต้องการ แล้วความสำเร็จก็อยู่ในการควบคุม Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ใหม่ Skyactiv เอส ยู วี
Feel the drive. Mazda.
นั่งนิ่งๆนะเด็กๆ เฮ้ย
เพิ่มระบบเสริมความปลอดภัยและประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น อีกขั้นของ Smart Eco Car Mitsubishi Attrage
มีสไตล์ไม่เคยเปลี่ยน ใหม่ Suzuki Swift Style จองและรับรถวันนี้ รับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งที่งานมอเตอร์โชว์และโชว์รูม Suzuki ถึง สาม เมษายนนี้
It had to be you, wonderful you. It had to be you. It had to be you.
ยากที่ใครจะตามทัน Only Camry.
Isuzu D-Max Blue Power นวัตกรรมที่เปลี่ยนชีวิตคนไทยให้แรงสะใจ
โรงน้ำแข็งของผมใช้แต่อีซูซุ
พลังแรงสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ด้วยแรงบิดสูงสุด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร
เพราะบรรทุกหนักแห้งและทนทานแห้งเป็น Blue Power แห้งมักอีหลี
คุณล่ะพร้อมที่จะเปลี่ยนสู่ความแรงใหม่หรือยัง Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก
มิติใหม่ของรถอเนกประสงค์ ความสะดวกสบายเหนือระดับ โดดเด่นด้วยดีไซน์ทันสมัย อีกขั้นแห่งสุนทรียภาพ เทคโนโลยีเปิดทุกมุมมอง The New Hyundai เอ็ม พี วี Series The Superior Experience
สปอร์ตทุกองศา Hilux Revo ที อาร์ ดี Sportivo ใหม่หนึบขึ้นอีกขั้น ด้วยนวัตกรรมช่วงล่าง ดี ซี เอส หนึบเร้าใจ สไตล์สปอร์ต ต้อง Hilux Revo ที อาร์ ดี Sportivo ใหม่
ชีวิตเราต้องเร้าใจ Corolla Altis S Sport
คุณยังจำเพื่อนคนนี้ได้ไหม ลามิน่าฟิล์ม
ขอเธอไว้ใจฉัน เธอเป็นที่หนึ่งในใจฉัน ตลอดไป
ลามิน่าฟิล์มเพื่อนที่ดีตลอดไป
Yamaha M-Slash. Slash your darkness.
Isuzu D-Max Blue Power นวัตกรรมที่เปลี่ยนชีวิตคนไทยให้แรงสะใจ
โรงน้ำแข็งของผมใส่แต่อีซูซุ
พลังแรงสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ด้วยแรงบิดสูงสุด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร
เพราะบรรทุกหนักแห้งและทนทานแห้งเป็น Blue Power แห้งมักอีหลี
คุณล่ะพร้อมที่จะเปลี่ยนสู่ความแรงใหม่หรือยัง Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นวัตกรรม เปลี่ยนโลก
ใหม่ Isuzu X Series หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power Power up your X Life.
มิติใหม่ของรถอเนกประสงค์ ความสะดวกสบายเหนือระดับ โดดเด่นด้วยดีไซน์ทันสมัย อีกขั้นแห่งสุนทรียภาพ เทคโนโลยีเปิดทุกมุมมอง The New Hyundai เอ็ม พี วี Series The Superior Experience.
คุณยังจำเพื่อนคนนี้ได้ไหม ลามิน่าฟิล์ม
ขอเธอไว้ใจฉัน เธอเป็นที่หนึ่งในใจฉัน ตลอดไป
ลามิน่าฟิล์มเพื่อนที่ดีตลอดไป
ใหม่ Isuzu Mu X หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power เอกสิทธิ์แห่งผู้นำกำหนดอนาคต
Boys, selfie. Of course. Look at that. Oh, wow. Wow.
เพื่อนใหม่รุ่นพิเศษ Vios Exclusive ใหม่ เติมน้อยสนุกนาน
Vios, all-time friend.
ทดลองขับรับฟรี ขวดน้ำเพลย์คูลพร้อมลุ้นอิ่มยกแก๊งมูลค่า ห้าพัน บาท วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
Don't miss out.
วันนี้ผมจะทำสิ่งพิเศษสำหรับคนพิเศษ ควบคุมทุกสิ่งได้ในแบบที่ต้องการ และความสำเร็จก็อยู่ในการควบคุม Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ใหม่ Skyactiv เอส ยู วี
Feel the drive. Mazda.
ใหม่ Isuzu Mu X หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power เอกสิทธิ์แห่งผู้นำกำหนดอนาคต
ใหม่ Isuzu X Series หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power Power Up Your X Life
มิติใหม่ของรถอเนกประสงค์ ความสะดวกสบายเหนือระดับ โดดเด่นด้วยดีไซน์ทันสมัย อีกขั้นแห่งสุนทรียภาพ เทคโนโลยีเปิดทุกมุมมอง The New Hyundai เอ็ม พี วี Series The Superior Experience.
คุณยังจำเพื่อนคนนี้ได้ไหม ลามิน่าฟิล์ม
ขอเธอไว้ใจฉัน เธอเป็นที่หนึ่งในใจฉัน ตลอดไป
ลามิน่าฟิล์มเพื่อนที่ดีตลอดไป
ใหม่ Isuzu Mu X หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power เอกสิทธิ์แห่งผู้นำกำหนดอนาคต
Boys, selfie. Of course. Look at that. Oh, wow. Wow.
เพื่อนใหม่รุ่นพิเศษ Vios Exclusive ใหม่ เติมน้อยสนุกนาน
Vios, all-time friend.
ทดลองขับรับฟรี ขวดน้ำเพลคูพร้อมลุ้นอิ่มยกแก๊งมูลค่า ห้าพัน บาท วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
Don't miss out.
วันนี้ผมจะทำสิ่งพิเศษสำหรับคนพิเศษ ควบคุมทุกสิ่งได้ในแบบที่ต้องการ และความสำเร็จก็อยู่ในการควบคุม Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ใหม่ Skyactiv เอส ยู วี
Feel the drive, Mazda.
ใหม่ Isuzu Mu X หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power เอกสิทธิ์แห่งผู้นำกำหนดอนาคต